Test test
Test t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 est เสร็จหรือยังครับเสร็จหรือยัง <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์อำลา วี อาร์ ในวันที่ ห้า ก็วันที่ ห้า นี้นะครับ ก็ตามชื่อไลฟ์เลยครับ ก็คือเราจะไปโว dungeon กันนะ เราจะไปเล่น dungeon กัน แล้วก็นี่ฮะ แขกรับเชิญที่เราเตรียมกันไว้ตั้งแต่แล้วเมื่อวานแล้วเนาะ ขายได้นะ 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 นี่ฮะ
<laughs> ผมไม่ต้องขายให้เหนื่อยหันหลังทุกคนก็รู้แล้ว
หันหลังหันหลัง
โอ้ตายแล้ว ขออนุญาตแนะนำสมาชิกแขกที่เรามาร่วมไปลง raid กับเราในวันนี้นะครับ หนึ่งครับ คุณน้องว่านนะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็คุณแถบนัซึมินะครับ
สวัสดีครับกับผมต้นว่านนะครับ
แล้วก็
สวัสดีครับ
คุณโซนะครับผมนี่จะเป็นสมาชิกตี้สี่คนนะครับผมที่จะลง
สวัสดีครับ
raid เนาะก็และวันนี้หลักๆก็ลง raid นี่แหละครับผมเราไปกันเลยไหมฮะ
เอาดีได้เลย
อืมได้เลยฮะได้ฮะ
ตัว
อีละใช่มาเฟ
ผมว่าผมชอบตัวนี้แล้วอ่ะมันเกรียนได้
อีละใช่ อีละใช่มา มาดิมาดิ
สักหมัดเปล่าสักหมัดเปล่า
มาดิมาดิมาดิ มาประธานในพิธีแล้วขอเชิญประธานในพิธีร่วมจอยตี้ของเรานะครับ
โอเคเดี๋ยวผม โอ้ให้ผมเป็น player one ด้วยอ่ะงั้นเรา
จอย ตี้
ฮิวฮิว
เอาธนูไหมเรา
โอ้
ผมบอกเลยว่าเล่นยากนะ
ไม่มีคนเล่นธนูเราก็ไปธนู
เล่นยากนะตัวนี้
ไม่เป็นไรก็สีสันครับสีสันผมเป็นโรบินฮูด
เอาเลย Nerumi มามาเดี๋ยวผมจะปัดธนู
เอาไปซะ
เข้าไปใกล้ๆ เอาเข้าไปใกล้ๆเอาไปชนเนี่ย
เอยอ่าโอเคงั้นงั้นงั้น
ดีเลยมากคุณว่า
งั้นงั้น
เรามีอ่าคนต่อสู้ระยะประชิดแค่คนเดียวเองเหรอให้ผมเป็นด้วยไหมเรียบร้อยมาเราไปลง
อ่า ใช่ฮะ
คอยเลือดไว้
raid กันคุณว่าเราจะเป็นแท้งไปด้วยกันครับ
โอเค ไปครับเราจะตายไปด้วยกันปกป้องสาวน้อยผู้บอบบางคนนี้ด้วยนะ
<laughs> สาวน้อย
ปกป้องสาวน้อยผู้บอบบางคนนี้ด้วยนะ
ได้เลยครับผมจะปกป้องสาวน้อยคนนั้นเองครับผม <laughs> คนดูไม่ถูกใจสีนี้แน่ๆเลยอ๋อเอาโลกกระแทกศัตรูเลยใช่ไหม
ครับเป็นการสตัน
กระแทกเลยฮะกระแทกที่ตัวเลยฮะ
คลิกแล้วก็แล้วก็ฟันเอ้ย
นี่ไง
กระแทกอุ๊บ
โอเคเราไปเริ่มกันเลยไหมฮะ
ได้ครับ
ไปฮะเราจะปล่อยให้นักเวทนำฮะโนติกมีเซนไปโนติกมีโนติกมีเซนไปโอ้โห
ก็ เฮ้ยทำไมตีไม่โดน
สุดยอด <laughs> โอ้สุดยอดโอ้ดู stable สุดๆไปเลยโอ้โหมันดูฟันไม่เข้าเลยนะเนี่ย
damage มันน้อยครับต้องเล่นเป็นเป็นชั้นเชิง
ดื้อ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 อ่าทุบ
พี่พี่เล็ง
โอเค
หนึ่งที
ไปไกล
เรียบร้อย
stun
ได้เลย
ผมลืมบอก Nerumi ไปเลยนะเวลาจะสู้โจมตีนะเอาโล่ไว้ด้านหลังนะไม่งั้นโล่มันจะบังดาบ
เอาแล้วเราจะเอาโล่เก็บทำไมถ้า
อืม
เอาเอียงซ้ายไว้อย่างนี้แล้วเราก็ใช้ดาบฟันด้านหน้าเอาเวลาจะตั้งการ์ดแล้วก็เอาดาบหัน
เอาเอียงออกฮะ อ่า
อืม
หลังไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
งั้นผมอย่างนี้ได้ไหม
ไม่นับฮะ
เก็บโล่แล้วฟันงี้ตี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 
ติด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 
อ่ะ stun หนึ่งทีอ่ะ
สตันหนึ่งที
แกน่ะเจ้ามนุษย์โครงกระดูกแกต้องโดนมนุษย์อวกาศอย่างฉันฟันเย่
เออ เอออย่าทำร้ายเราเลยอย่าทำร้ายเราเอาตายหมดแล้วนี่หว่าโทษโทษโทษ
มีตัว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 ข้างหลังข้างหลัง
ให้อยู่ไหนอู้
เฮ้ยโอ้โหคิดไม่ซื่อเลยนะเนี่ย
นี้จะตุ๋ยคนเหรอ
มามันจะมาตุ๋ยอ่ะใช่จะมาตุ๋ยเหรอ
มันจะไปตุยตูดนายน้องน้ำชอย
ถึงเราจะเป็นคน
เชิญทอนด้านหน้าเลยฮะ
โอเคครับได้ครับ
โอ้ว้าวว้าว ผม
โอเคเรียบร้อย
ผมชอบในชอบในการตีอันนี้มากเลยนะเฮ้ยคุณว่าทำไมตีเก่งจังอะ
โอ้โห ว่าเทคนิคโคตรเทพเลย
คนที่เล่นมาแล้วหนึ่งชั่วโมง
ว่านชั่วโมงสี่สิบนาที
ครับ หน่อย
นาทีนะชั่วโมงลืมนะ นานี่
ชั่วโมงสี่สิบนาทีที่ทุลักทุเลเอาละ
ที่อยู่ในโวเนี่ยนะ มีเห็นตัวเองไปฮะไหม
แทงงูให้กาบันไฟ
เอ่อคุณว่านฝากจัดการบอสด้วย
ครับ ได้
นี่เนี่ย อ๋อ
เหนื่อย
คุณว่านคุณว่านใจเย็นครับ
ขอบคุณมินาซังด้วยนะที่ปกป้องผู้หญิงที่อ่อนแอคนนี้
สิ
เก็บไปสองตัว
แต่ว่าผู้หญิงที่อ่อนแอเมื่อกี้ผมเห็นสะบัดแบบ เลยดูไม่อ่อนแอเลยนะครับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เอ๊ะ
ว้าว
ขวาถูกแล้วฮะ
โอ้ยกูเหลี่ยม
ขวาถูกแล้วฮะ
สเต็ปเดิมครับ
โอ้โห
สเต็ป
โอ้มันมาแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโดนโดนพิษโดนพิษโดนพิษ
เป็นไงบ้างฮะคุณสาวน้อยผู้อ่อนแอครับ
ช่วยด้วย
จริงเหรอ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 
ช่วย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยคุณ
Starburst Stream
คุณ Nerumi ผมมาช่วยแล้วหนูมาช่วยแล้ว
Starburst Stream ที่ดาบเดียว
ชอ
เฮ้ย
มีนาขอบคุณนะที่ช่วยปกป้องสาวน้อย เขียนจะเดียง
ใครกันแน่สาวใครกันแน่ช่วยปกป้องเลยคุณสาวน้อยนั่นแหละช่วยปกป้องผมเลยผมฟันแบบเหมือนฟันอากาศอะฟันไม่
ทางต่อไปมีสองทางให้เลือก
โดนเลย
เอาทางไหนอะให้ให้ประธานนี้พิธีเลือกเลยฮะ
อ๋อตรงนี้เหรอ โอ้โห ตั้มจี
ขี่มา
้
มาเสือเปาะ
บอก นกคุณต้องต้องพูดไปซ้ายฮะ
โอเคทางนี้โอเคไป
ขวาซ้ายซ้ายดีฮะ
ไป
และคุณ Nerumi รู้จักคำนี้ไหมครับขวาลายไฟอัปปี
ไม่ใช่บอส
โอ้ โอเคใช่ละบอสเล็กล่อตัวเล็กก่อน
อันนี้มินิฮะอันนี้มินิฮะ
เฮ้พวกแกน่ะเข้ามานี่เร็ว
มามานี่มานี่ดิ
มานี่เลยมานี่แล้วมานี่แล้วมาทำอะไร healer ฉันนะเจ้าพวกน่ารังเกียจเฮ้ยคุณฮิวคุณ healer อย่าเดินมาทางนี้สิปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมนุษย์โลกาและสาวน้อยเวทมนต์ผู้ใช้ดาบเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เรียบร้อย
จัดการไอ้ตัวด้านบน
ディオ。ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。ほほう、では十分近づくが。
จะตายแล้วคุณว่า
สตัน ใครตายโอเค
มันตายแล้ว
โอ้
เราได้เพชรแล้ว
โอ้
คุณว่าน
มาเดี๋ยวผม
คุณว่านนั่นคือรางวัลของความสำเร็จของพวกเรา
แป๊บนึง อย่าเพิ่งสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เอาเพชรมาเอาเพชรมา
จริงเหรอแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีไม่มีทหารให้นับแล้วอ่ะนี่มันรูบี้รูบี้สีแดงเฮ้ย
เอ้เดี๋ยวนะเอารูบี้ไปไหนอะเอ้าอ๋อคุณมาร์ค
อ้าว คุณด
เอาล่ะมินาซังมินาซัง
ู
บอสบอสจริงใช่ไหมน่ะ
ทุกคนเห็นตัวนั้นไหมนั่นอะเราผ่านตัวนี้ไม่ได้อะผมเลยเรียกคุณ Nerumi มาเนี่ยแหละข้อการนี้แหละ
ใช่ใช่
เอ่อคิดว่า
ชั่วโมง
ไปเลย
ผมมีผมแล้วจะจะทำให้เอ่อเราผ่านได้อย่างนั้นเหรอคุณว่า
แป๊บนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเช็ดเหงื่อก่อน
เต็มที่
โอเคฮะ let's go ฮะ
คุณว่า
พร้อมยัง
ตลบหน้าหลังครับตลบหน้าหลัง
อาจารย์บาน
น่าจะเป็นที่แว่นมา
อ่าอันนี้คือแขนปกติใช่ไหมเออก็คงแว่นละฮะ
ใช่ฮะ ใช่แว่นน่าจะแว่นครับเห็น
มันไฟว่ะเดี๋ยวนะ
ทำไมจะไปลองเหรอ
ไฟว่ะ
เอาธนูยิงฉันว่าแล้ว
มันเอามัน
คือผมลองไป
ดู
มันไม่ย้อย
ถามแล้วเขาบอกเขาบอกให้ลองเอากาวสองหน้าปิดตัวเซ็นเซอร์ผมไม่รู้ว่าตัวเซ็นเซอร์ของ
สิคุณชินบุ
เอ ที ซี มันตรงไหนบ้างเนี่ย
โอ้ผมเห็นมีเยอะมากเลยอ่ะมีตุ่ม
อ๋ออ๋อโดนโดน
เอา เพื่อนแย่แล้ว
แย่แล้วผมไม่นึกว่ามันจะโดน
จะหลุดมันจะหลุดแท็กแท็กมันหรือเปล่าหลุดไอ้นั่นมันอะ
นี่แน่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  อ่า stun ฮะ stun
เอาเอาคุณ stun ไปแล้วเหรอเอาแย่แล้ว stun คู่ โอ้ถอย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 
อ้าวสตันคู่อ่ะ
ถอยฮะ
ผมตายคุณฟนะฟนะชุบผมหน่อย
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
เร็วเร็วเร็วโอ้ไม่ทัน
มามาแล้วอ่านี่
เฮ้ยถอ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 ย
อืม stun ได้
โทษว่าโทษว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมเปลี่ยนคลาสก่อน โอเคถอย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 อันนี้ตีไม่ไกลสีแดงตีไม่ไกลครับโอเคโอเค
นี่นะ stun ฮะ stun ได้แล้ว
โอเคโอเคได้ได้ผมผมเก็บ stun ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาค่อยลงไปโอเคโอเคโอเคได้ได้
เอา stun เลยฮะ stun เลย
ได้แล้วได้แล้วได้ได้ผล
โอเคฮะ stun ผมติด cooldown อยู่ ผมมาละผมได้ละผมได้ละ stun ผมได้ละ
โอเคโอเคต่อไปตาคุณตาต่อไปตาคุณโอเคอันนี้โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปตาเนรุมินะฮะต่อไปตา
โอเค stun ได้ฮะ
Nerumi
ได้ฮะได้ฮะผมรอดูผมรออยู่ผมรออยู่
เฮ้ยมัน คน Nerumi
stun stun stun
โอเคโอเคขอบคุณครับคราวนี้คราวนี้ต้อง stun เรื่อยๆแล้วนะมันจะตี
เอ้ยตอนตอนนี้ตอนนี้มันเล็งผมตอนนี้มัน
โอเคโอเคผม stun ให้แล้ว
โอเคโอเค
Nerumi
โอเคโอเค โอเคผมรอ cooldown อยู่ผมรอ cooldown อยู่
เฮ้ยเขาจะตีเขา
ผมยังติด cooldown อยู่เฮ้ย
จะตีฟนะ
เฮ้ยเฮ้ยมานี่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 เรา
โอเคถอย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 
ทีนี้ stun ฮะ stun
โอเคโอเค
stun
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยคุณโซดาวิ่งหนีเราคุณโซดาวิ่งหนีเรา
เฮ้ยเฮ้ยชึงโอเคโอเค stun แล้ว stun แล้ว stun แล้วโอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึง
คุณว่าคุณว่า stun ได้ได้ของผมของผมเฮ้ยเฮ้ยผม stun stun คุณโซดา
คุณฟนะ
stun ผม stun แล้วผม stun แล้ว
โอเคโอเค โอเคโอเคฮึดฮึดเฮ้ยคุณฟนะ
เฮ้ย
คราวนี้คุณคุณ
คุณโซดาหลบมา
คุณคุณฟนะที่โอเค โอเคโอเค
หลบฮะหลบกันฮะหลบกันฮะ stun ไม่ทันเออ เออเออ
โอเคคุณคุณฟนะ
คุณโซดาฮิวฮิวกันฮะฮิวกัน
โอเค เอ้ยโอเค stun ทันเอากำผมก็
ผม stun ฮะผม stun
stun ไปแล้วอย่าละ
เอางั้นงั้นถอยก่อนงั้นถอยก่อนฮะรอคุณโซดาถอยเลยฮิวตัวเองเลยฮะฮิวตัวเองเลย
ถอยถอยออกจากวงถอยออกจากวง
อยู่ตัวเองอยู่ครับอยู่ตัวเองอยู่อยู่ตัวเองอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ผม stun ฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดอีกนิดโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวตาต่อไปผมจัดการ
ผมผม stun โอเค
เฮ้ย
โอเคคุณน่าจัดการเลย
โอเคโอเค โอ้
เฮ้
โอ้ โอ้โอ้ก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อย
เฮ้
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว โอเคตรงนั้นตรงนั้น
ดีนะเชื่อ
โอเค
อะแสงสว่าง
ไป ทางสว่าง
ลำไรเลยนั่นคือ
สามสิบ
อ่
เชิญประธานในพิ
สอง
า
ธี
ได้ฮะได้ฮะ
คือบัฟเลยนะ
Congratulations
Congratulations
โอ้สามสิบสอง
เย
นา
้
นาที
ทีโอ้โห
เย
new record เลยว่ะ
้
ยอมใจจริงๆเท่าไหร่นะชั่วโมงเกือบสองชั่วเออยังไม่ผ่านอ่ะ
ก่อนหน้านี้พวกเราอืมชั่วโมงสี่สิบฮะ
ก็ เป็นโวที่สนุกมากครับคุณผู้
อ้าว
ชมคนไหนที่มาเล่นสามารถทำเวลาได้ดีกว่านี้ก็อย่าลืมแท็กมาได้นะครับผมคุณผู้ชมครับคนไหนที่สนใจอยากติดตามคุณนัตสึมินะครับ
โอ เค โอเค
healer คนเก่งของพวกเราก็ติดตามได้ที่ช่องนี้เลยครับนัตสึมิจัง
นี่ฮะ
วี สองครับ
อ๋อ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับปิดไลน์เลยไป
เดี๋ยวอยู่ทีมีคน
เย่ ไม่หรอกผมพูดผมพูดเผื่อ
ของ
เดี๋ยวอยู่ทีมีคน
คลิปไปเฉย แต่ผมเวลาผมเคาะเรียกมันทีไรมันดูไม่ค่อยจะแบบสนใจเลยเหมือนแค่แบบจากที่เดินไปอยู่ดีก็หยุดนิ่งแค่นั้นเองอะ
เออ เออ คือ อืม
ติดพิษ
ใช่ฮะคือ
มันอาจจะคิดว่าคุณนี่
คือ